ข่าวนียวสดๆเลยส,สิ่งที่เขาเกี่มพร้อมเอา,นาเอานา,สานะสบายดีเนาะสบายดีผีพีเ่เพื่อนเพืเ่อน,นเบิร์ตสครูสู่คน วันนี้ขอแกสีมาสอยงานนะงานของลุงกับป้าเป็นงานสะพาสุนเผากระตู้ห้าะที่อื่นน่าจะโบมี่รอกเพราะว่าหลังจากเขาแต่งงานสองสามปีแล้วนี่มีงานนี้เกิดขึ้น,นแล้วเป็นใจน้านกับไม่แต่ทุกคนติดตามเบิงติดตามสมน้ำคอยเลยญาติพี่น้องของเพิินกําลังลพบนไก ตื่นแต่เช้าเขาเนียวสดๆเลย อ,มมอันนี้เป็นผลงานของบปเบ้เปลือกประกอบส่วนอันนี้ช่างหน่งส่งกับเสื้ออ๋อส่งกับเสื้อเท้เากับบมี่เนีย่ยแต่ต้นไอ้เคยเป็นประกอบส่วนหายไอยเคยแล้วก็ เบี้ยงเก็บหนึ่งแมนแมนอันเยอนเพราะว่าเอื้อยของเบาเปลือกเนี่ยแมนลุ้งของค้อยเพิ่นเอาเนาะแมนแมนก็เลยเพิ่นกอบสุวนสบายดีขอโทษครับไปนะบ่น้ำบ่บเปลือกมาและแต่ว่าตอนเสาร์เนี่ยมาทำเชียร์นาเชียต้าโอ้มาส่งเครื่องกรนเดอรเดอร์ดอรแล้วก็ไก่เลยจักโตไก่ซอง ไก่ซองโตบเบาเปลือกประกอบให,ให้ไอเคยเพิ่มเข้ากับได้ซื้อเงินผู้ใหญ่กันแะของเขาบ่ม,มีเงินเงินแม่พอนัอน่นแหละเขาได้ซื้อบิดรพาเสน่แหละรวมกับเบียกับชงเสื้อเพราะว่างานนี้กเป็นงานที่เฉพาะสุนเพากระตูห้าแมน แบบว่าเขาแต่งงานกันนี่หนึ่งปีสองปีเกิดขึ้นได้งานนี้เนาะเพราะเบาพูว่าภาษาลาวเคิรนว่างานในยังเนาะงานงานงานแต่งบอ,อบอ่บแมน่นภาษาเฮาเอินน้นว่าตะเจันเนะแต่ภาษาลาวนี่เฮาบ่ฮู้น่าจะบ่มีดอกเนานะบ,บ่มีภนะาษาลาวลองเชื่อลาลุ่มนี่บ่มี่สะโพลลาวเทิงเฮาเนาะสันพาวประตูเนาะตอนฮับจะน่าเนี่แหละทางครอบครัว อันเจ้าบ่าวหรือว่าเจ้าสาวเนะขาจะมาอยู่เฮือนพอเท่าพอมากินงานเพราะว่าเข้ากับคนบ้านไร่เลยบ้านทายเอยือกนั่นแหละโอเคโอเคบอกเพื่อการีน้ำจิตน้ำใจที่สวยงามนะประกอบส่วนให้อายเคยเพิ่นนะคือว่าน้ำใจไรเล็กน้อยเสวยเรียกันเอากต่คนซิบมี่ขนมีซีไฮไลท์กว่านี้อีกนั่น กนี้กับผลงานคุณยาย่ใจบุญใจดี็นไทยมาซอยเข้าวถือว่าดีเข้าทถี่เฮานึ่งแล้วเราจะยัดใส่กระเพ่าเอากระสอบมาใส่พี่เลยเต็มกัระเพรา ๆๆหลังจากเขาลกคนแล้วเขาก็มาล่างเนาะล่างหล้วก็ปากใส่มันออกๆๆแต่เ,เขาจะบอได้ถ่ายไก่เนาะเพราะว่าทาง y o YouTube เพิคนบ่ให้ถ่า,ายไก่ความจริงนีเขาจะถ่ายให้ละเอียดเนาะถ่ายไก่ถ่ายไก่แต่ว่า ทางยูทูบเพ่นบอกให้เอาทายประเภทสัตว์ถี่มันยังดิบเมื่อมันสุกแล้วนี่บอกเป็นยังเอาทายไก่ตอนยังดิบแบบนีเน้เอาทายไก่บ่ได้เพราะว่าพัานมาเขาก็เคยทายแล้วขีดเฮามันใส่บ่ได <Okay. S 1> ้ฐานะปุ๊งนี้เขกาก็ล่างไกล้ที่กันเพราะว่าไกล้ถีลุงเพิ่นตอนฮับตนันลูกเคยเนี่ค่อนข้างไลย ใกล้ที่เพลินตอนฮับอยู่ได้สามสิบปลายกว่าโต้เพลิงไก่ที่ยาพิชี่น้องเขาช่วยด้วยอ่ะอันนี้แมนเขาเปียกนะเขาจะต้มต้เขาเปียกกต่ใส่สีไก่ นี่แหละเขาซานที่เขาจะเอาไปต้มข้าวเปียกคือเขาเจ้านั่นเองเนาะน้ามันคดแล้วเนี่ยเขาจะเอาเขาซานมาใส่เลยส่วนเกลือไปนัวหมากเพชรเนี่ยเขาใส่เรียบร้อยในหม้อ

ตอนนี àn, ้ข้าเจ้ากำลังหั่นสีไก่หั่นเป็นตอนเป็นต่้มีบางส่วนหัวจะตุ้นเป็นโตเลยก็ีน้อยคนเียอก็เปนดาเยอะส่วนลยดากันเลย

ก็ได้แต่ซํานี้ละะส่วนอื่นเฮาบ่กล้เอามากินนมีแต่ครื่องในแล้วก็กระดุดของมันนั่นนางเสิ่งที่เฮตอนฮับขเจ้าบ่ได้ต้องได้กินเາก็บ่แต่ซํานี้แหะเฮแบ่งกันกินเนນส่วนอื่นยังคือກົ สิ่งที่เขาเกียมพร้อมเนี่แมนบอน,นี่แหละเขาตั้งไว้แต่ตอนนี้นี่เขาเอาอันสิ่งที่เขาจะตอนทักเนี่ยังบม่ทันครบเบียเนี่มีซามเกตที่เขาได้วางไว้อยู่นี่วันี่เนี่แมนเล่าส่วนในให้ซองโทษเนี่แมนเล่าให้เล่าให้แในหม้ออันนี้อีก โอ้เ oh, ข่าเปียกเนาะข่าเปียกอันนี้แมนเลือดเลือดไก่สำหรับเขากินส่วนเขามาตอนเทียงหรือว่าตอนแรงกันหน่อยเนาะส่วนอื่นนี่เขาจะต้มไม้อีกนะอันนี้แมนเขา้าเนาะข้าที่เขานึ่งเรียบรอ้อย แล้วก็ส่วนกะพานี่เหมือนอ,อ้ยอ,อยกับกล้วยนี่แหละนะเดี๋ยตจเขาเบิ้งอีกกันหน่อยเขาเอาอย่ยังแน่มาวางไว้เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันแล้วเขากำลังต้มในหม้อในี่มืน,นไก่ไก่ที่เขาต้มเป็นโตจะมาเปิดให้เบิ้งนะนี่ เต็มหมอ้อเลยเขาต้มใบใกล้ที่เขาต้มเป็นโตนี่เขาจะตอนส่วนเขาจะเมื่อบ้านเนาะโดยสะพายมืออื่นนี่แหละเขาจะให้เขาเอาเมือ่อเนาะเอาเมื่อกินที่บ้านส่วนไกล้ที่หานเป็นตอนเป็นตอน,นเขาจะเลี้ยงอยู่นี่แหละให้เขากินเบดเลยตอนนี้กับเวลาสองมงแล้วเนาะ ของยางมากอันนี้แหละลูกสาวของลูกที่แดกกับลูกแหละ

กินแบะกินมูกิกนไก่ก็ไม่ก็คือเขาตอนหับอันลูกเคยกับลูกสาวเพราะว่าเขาเอากันหรือว่าแต่งงานนี่ได้สองปีแล้วสองปีไปก็เลยปีนี้แหละจัดงานแบบ ตอนฮับหรือว่าเรียกลูกเคยลูกสาวนี่และคุณนี่และอันลูกเคยผู้ใส่มวดนี่แหละผู้ใส่หมวกใบขนาด เขามากอค่อนข้างหลายคนเนาะเพราะว่าเขาได้เซิร์นาติพี่น้องมาห่วมนำกันความจริงอันทางลูกเคยนี่ต้องได้เอาสีมือหรือว่าอันแบะนะ แต่ที่เขากำลังมัดขนแมนคองลูกเคยให้แล้วก,กม็มีมออีกส่วนเบื้องเขอบครัวพระเท่านแมนตอนฮับด้วยสินไก่สินไก่หรือว่าป้าเป็นจาา้าสันตามประเพณีบ้านเฮาก่อนสี่ขึ้นเฮื่อนก็นต้องมีการเบ้าสมาชิกันนี่ ตัวมูขึ้นเฮือนเลยเครื่องคล้องที่เขาเตรียมพร้อมเรียกว่าตอนฮับเนี่ยก็ลายพอสมควรเนาะเอากับบดไดมาทายรายละเอียดเนาะอันนี้เขาเอามาเพิ่มอีกเนาะมีลายอย่าง เอาไปดิย่เดี๋ยวย่ได้ัไล่ได้ไ่แบดผ่านๆผ่านๆนะเต็งเฮทมดตัลูกดออันนี้ดองไม่ยติงกุมดยอ้ยลูกด่าเอาเช้ นิดหน่อยเนี่ยเคียนห่มนงามกงามนะว่าปลูกลายปีบ้ากันมีมุกพี่สองจะให้เรากินก็จานี้มันร่ำช่ำนี่นี่เกินอะไรไงที่กายเห็นโอ้โหอนวันัน2 เนี่ยเนเนียเส้เนียกอันนี้แมนซีนมูเขากำลังแบงซีนมูที่ทางครอบครัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือว่าลูกเคยเขามาตอนมาให้ ี่แมนทีมงานเฮาที่ช่วยเหยียกเพ่อนเหยียกซานของพ่อเท่าเฮานี่แหละเป็นผู้บริหารนะหรือว่าเฮาแบ่งกันกินเพราะว่าเฮากะได้ช่วยเรือให้ครอบครัวของลูกคือกัน,นเอาไก่มาให้หรือว่าเอาเงินเขาแบ่งซีนอยู่ที่เตียงนะ ว่าังกี้นี่เขาแบง่งยีรุ่มนี่ลมพัดแห้งขี้ฝุ่นมันไงดูปากันตอนนี้เขากำลังแบง่งเขาสร้างไซซิง เพราะว่าเขาออกเงินกับสำกันเมื่อเขาให้ซีมูเขาแบ่งกินน้ำกันแบ่งให้เสมอรนะไป เขาแบ่งเป็นพูดเป็นพูดเนาะบคือแต่ก่อนแต่ก่อนันบสมเออร์ด้วนี่มีเขาแบ่งไงยังกับสมอเพราะว่าเขาสั่งใส่ซิง พูดนึ่งกิโลป้ายระวางพอเท่ากับดูเครื่อหายใจหิวไอท้องอันนี้นเป็นการใจหีบทองซึ่งเท่ากับตู้เฮ้าเลือเป็นงานที่ขอหให้ คนในครอบครัวจ็บคายอีกฟังอันพเท่าค่นจะให้สิ้นที่เขาตั้ม้วก็ลูกเฮ้ยค่นจะให้ผ้า้วก็กระซนะ้าตามประเพณี ตอนนี้เขาแดงเรียบร้อยแต่ให้คนถีบมาสวยงานนี่เขามาหับเอาเลย Okay. Okay. xin hopping ra soi luôn, hòa quả treo hòa quả bùng หมดหมดเส็มกัดจ้าเลยเรายังไงบหางกินกินกินกิดู้ซอยหันสิบร้กินเลยะกตกินเลยกินเลยมีซอยป๊อปปออยกนเยโอเคอะไรกินยาดิบดาอรอ่างนทะจ่ด